ไหลดีอยู่ไหลดีอยู่ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันไปครับผม ไปครับผม ไหลให้สุดไหลให้สุดครับผม อุ้ยแล้วอุ้ย20,000คิวออกสวยจัด อ้าวนะครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมตำนานแห่ง Perseus นะครับผมแล้วก็ จะไปดูตารางการแจกกันนิดนึงวันนี้เราไม่มากับสูตรนะครับผมมากับดวงและโชคนะครับผมว่า ดวงผมนี่มันจะ ดึงดีหรือเปล่านะผมว่าเกมนี้จะดีหรือเปล่าตารางคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับผมมา กดให้ดูกันเลยดีกว่านะฮะ กดให้ดูกันเลยดีกว่า นะฮะ ไปครับผม ดอกแรกก็ไม่มา10 ทีไป10 ทีไป มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย แล้วคูณ16 430ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ ต่อดีครับ คูณ4แล้วด้วย24และคูณเข้าไปอีก300แล้วหวดเข้าไป แล้วก็หวดเข้าไปคูณ7เบาไปเบาไปเบาไปไหลอย่างนี้ ไหลอย่างนี้อุ้ยแต่มาไหลดีนะเนี่ยเกมนี้ไหลดีจัดอยู่ ไหลดีอยู่ไหลดีอยู่ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกันไปครับผม ไปครับผม ไหลให้สุดไหลให้สุดครับผม อุ้ยแล้วอุ้ย20,000คิวออกสวยจัด คิวออกสวยจัด20,000ไปดีครับ10 ทีไปดีครับ10 ทีไปดีครับ เอาละคูณ14และคิวมาอีกแล้ว11,000 คูณ8ครับผม เป้ง160 160เบาไปวะ480เบาอยู่แต่คูณ22ละ ไหลให้เป็นไหลสุดๆหน่อย2,300ไหลให้สุดๆหน่อย3,500และคิวมาอีกแล้ว1,600เบาจัด ซาจัด โบโบโบ เป้ง9,100สวยสวยสวย สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่มา ผมขอขยับไปเลยแล้วกันถ้างั้นละ200เลยไป200เลยนะครับผมขอกดอีก2ทีเท่านั้น ไปครับผม โหตัวคูณมาอย่างน้อยมาแล้ว และขึ้นเป็นคูณ8และคูณ16แล้วด้วย เป้ง2,000 2,000เบาปะ14,000สวยอยู่ ถือว่าสวยงามแล้วผมขออีกทีหนึ่งแล้วทีสุดท้ายแล้วผม ไหลเข้าไปครับไหลไป ไหลไปไหลไป ไหลไปโอ้โห17,000สวยงาม เป้ง โอ้โหคุณ29ด้วยแล้วก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม